แต่ก่อนอื่นผมกราบขออนุญาตขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผอ.ออมสินนะครับคว้ารางวัลผู้บริหารรัฐวิสาหกิจดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคุณวิทัยนะครับรัตนากรนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับรับรางวัลผู้บริหารรัฐวิสาหกิจดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์นะครับและรางวัลวิสาหกิจดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจากการพิจารณาและคัดเลือกของคณะกรรมการนะครับแรงงานและวิสาหกิจสัมพันธ์นะครับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับกระทรวงแรงงานนะครับเนื่องด้วยธนาคารให้ความสำคัญในการบริหารจัดการแรงงานสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะครับผ่านกระบวนการ รวม ร่วมคิดร่วมทำนะครับร่วมกันปรับปรุงนะฮะประสิทธิภาพการดำเนินงานของธนาคารนะครับตลอดจนส่งเสริมและยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพนักงานนะครับและลูกจ้างให้ดียิ่งขึ้นนะครับควบคู่กับการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันนะครับผ่านกิจกรรมต่างๆอาทิการฝึกอบรมพัฒนาให้ความรู้นะครับการให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน ในช่วงวิกฤตโควิดนะครับนะครับโควิด สิบเก้า นะครับการปรับปรุงสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ที่จำเป็นนะครับให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันนะครับการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำสาขาทั่วประเทศนะครับรวมทั้งนะครับเปิดช่องทางใหม่ในการรับแจ้งปัญหาผ่านทางไลน์เพื่อรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะของลูกจ้างนะครับและพนักงานนะครับซึ่งสามารถช่วยแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดรวดเร็วเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้นะครับธนาคารนะฮะยังได้รับรางวัลคุณธรรมอวอร์ดนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับประเภทชุมชนและองค์กรนะครับ Moral Awards สองพันยี่สิบสอง นะครับจากศูนย์คุณธรรมนะครับองค์การมหาชนนะครับกระทรวงวัฒนธรรมนะครับด้วยการเป็นองค์กรที่มีบทบาทด้านคุณธรรมเป็นที่ประจักษ์แก่สังคมนะครับยึดมั่นในค่านิยมการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลนะครับและปฏิบัติตนตั้งมั่นในคุณธรรมนะครับจริยธรรมมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคมและเยาวเยาวเยาวชนไทยนะครับสอดคล้องกับภารกิจของธนาคารออมสินที่ขับเคลื่อนองค์กรสู่ความยั่งยืนนะครับมีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับด้วยนโยบายขับเคลื่อนแนวทาง Social Mission นะครับ Integration นะครับสู่การเป็นธนาคารเพื่อสังคมเต็มรูปแบบนะครับและพัฒนาองค์กรให้เติบโตอย่างยั่งยืนนะครับต้องกราบขอบคุณท่านผอ.ธนาคารออมสินด้วยนะครับคว้ารางวัลนะครับผู้บริหารรัฐวิสาหกิจดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับขอร่วมแสดงความยินดีกับทางธนาคารออมสินด้วยนะครับกราบขอบคุณมากครับธนาคารออมสินนะครับ